สวัสดีครับ ข่าวสารบัตรสวัสดิการรัฐและสาระความรู้ต่างๆ ถ้าท่านยังไม่ยืนยันสองหัวข้อต่อไปนี้และไม่ได้รับการแจ้งเตือนแบบนี้ท่านถือว่ายังไม่ลงทะเบียนไม่สำเร็จหรือไม่สมบูรณ์นะครับ ครับผมหลายท่านคงจะทราบกำหนดการลงทะเบียนรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทไปแล้วนะครับ โดยแบ่งออกเป็นสามกลุ่มดังนี้นะครับกลุ่มประชาชนทั่วไปลงทะเบียนตั้งแต่ หนึ่ง สิงหาถึง สิบห้า กันยายน หกเจ็ด นะครับ และก็กลุ่มผู้ที่มีสมาร์ทโฟนหรือโทรศัพท์นะครับ จะเริ่มลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ สิบหก กันยายนถึง สิบห้า ตุลาคม หกเจ็ด นะครับ ส่วนกลุ่มของร้านค้านั้นจะเริ่มลงทะเบียนตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคมเป็นต้นไปนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นในสองกลุ่มที่เหลือก็ต้องรอการแถลงจากการจากท่านนายกอีกสองครั้งนะครับถึงรายละเอียดต่างๆของโครงการนะครับ ซึ่งวันนี้จะพูดถึงกลุ่มผู้ที่มีสมาร์ทโฟนก่อนนะครับ จะเริ่มลงทะเบียนตั้งแต่ หนึ่ง สิงหาถึง สิบห้า กันยายน หกเจ็ด เป็นต้นไปนะครับ ก็เข้าไปทยอยลงทะเบียนกันได้นะครับ ในหนึ่งวันจะสามารถลงทะเบียนได้รับสิทธิ์ได้หนึ่งล้านสิทธิ์ต่อวันนะครับ ก็ไม่ต้องรีบร้อนเข้าไปลงทะเบียนนะครับ เดี๋ยวแอปจะล่มซะ อย่างที่บอกถ้าท่านยังไม่เข้าไปทำรายการสองหัวข้อนี้ท่านก็ยังไม่มีสิทธิ์รับเงินดิจิทัลหนึ่งบาทนะครับ สองหัวข้อนั้นก็คือหนึ่งการเข้าไปยืนยันเลขหมายโทรศัพท์ของท่านนะครับ แล้วก็การเข้าไปยินยอมให้ใช้ข้อมูลส่วนบุคคลของท่านกับจากผู้ให้บริการท่านถึงจะทำการลงทะเบียนเสร็จสมบูรณ์นะครับ จากนั้นก็รอการตรวจสอบจากทางระบบนะครับ และท่านจึงได้รับ เอส เอ็ม เอส ตอบกลับมาว่าท่านมีสิทธิ์ได้รับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทหรือไม่นะครับ ตามภาพที่ขึ้นแบบนี้นะครับ คือพิสูจน์ยืนยันเรียบร้อยแล้ว แล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าเราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ นั่นก็คือดูในหน้านี้นะครับ ถ้าท่านลงทะเบียนแอปพลิเคชันทางรัฐเรียบร้อยแล้วในการยืนยันตัวตนนะครับ ก็จะขึ้นหน้านี้ว่าเข้าไปใช้แอปทางรัฐได้เลยใช่ไหมครับ ท่านลองดูที่คำว่านโยบายรัฐบาลซ้ายมือด้านบนนะครับ ปุ่มนี้คือปุ่มที่ท่านจะต้องเข้าไปกดในวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับ เพื่อรับสิทธิ์เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับ และหัวสองหัวข้อที่ว่านี้ก็จะซ่อนอยู่ในปุ่มนี้นะครับ ลองกดเข้าไปเลยนะครับ พอกดแล้วก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ ให้กดบรรทัดบนนะครับ ลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ดิจิตอลวอลเล็ตนะครับ กดลงไปได้เลย เมื่อท่านลงทะเบียนยืนยันตัวตนเรียบร้อยแอปทางรัฐเรียบร้อยนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้ว่าเตรียมพบกันเร็วๆนี้เป็นจอสีดำนะครับ แบบนี้คือท่านลงทะเบียนสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็รอการตรวจสอบข้อมูล ถ้าผ่านก็จะแจ้งเตือนเป็นรูปขึ้นมาแบบนี้นะครับ ท่านว่าคุณพิสูจน์และยืนยันตัวตนในระบบ เค วาย ซี ผ่านแอปทางรัฐเรียบร้อยแล้ว คุณสามารถเริ่มลงทะเบียนโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทดิจิทัลวอลเล็ตได้ในวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนท่านใดที่ยังไม่ได้ยืนหรือลงทะเบียนก็ทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะครับ ให้เข้ามาที่หน้าแอปทางรัฐหลังจากเรียนยืนยันตัวตนเรียบร้อยนะครับ ให้กดไปที่นโยบายรัฐบาลกดเลยจะขึ้นมาแบบนี้นะให้กดลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ดิจิตอลวอลเล็ตเลย ถ้าใครยังไม่ยืนยันเบอร์มือถือก็จะขึ้นหน้าแบบนี้นะครับ ช่องบนคือช่องทางยืนยันตัวตนอื่นๆ ส่วนช่องล่างนะครับ ยืนยันโทรศัพท์มือถือ ให้กดยืนยันโเบอร์โทรศัพท์มือถือเลยนะครับบางท่านจะขึ้นมาแบบนี้นะครับก็ให้กดยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือเช่นกันนะครับเมื่อกดแล้วก็จะขึ้นให้เรายืนยันเบอร์มือถือนะครับและกดส่งรับรหัส เอส เอ็ม เอส นะครับเป็นรหัส โอ ที พี แล้วก็นำไปใส่ในช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนะครับแล้วก็กดยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือก็ถือว่าเป็นการยืนยันเบอร์มือถือเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วระบบก็จะแจ้งให้ทำการอนุญาตยินยอมนะครับให้ผู้ให้บริการเข้าถึงข้อมูลตัวของบุคคลของตัวเราเองนะครับก็กดอนุญาตไปก็ถือว่าเสร็จสิ้นเสร็จแล้วก็จะขึ้นจอดำคือพบกันเร็วๆนี้ก็แล้วก็รอตรวจสอบข้อมูลรอ เอส เอ็ม เอส ยืนยันมาอีกทีหนึ่งนะครับเมื่อได้ข้อมูลแจ้งเตือนมาแบบนี้ท่านก็สามารถเริ่มลงทะเบียนในวันที่หนึ่งสิงหาคมได้เป็นต้นไปก็ถือว่าเป็นการลงทะเบียนที่ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วนะครับของการลงทะเบียนแอปพลิเคชันทางรัฐเพื่อรับสิทธิ์เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทในวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้เป็นส่วนของผู้ที่มีสมาร์ทโฟนนะครับคือมีโทรศัพท์มือถือสำหรับกลุ่มแรกที่เริ่มทำการลงทะเบียนและยืนยันตัวตนและรับสิทธิ์ในวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับส่วนกลุ่มที่สองคือผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนกลุ่มของทางร้านค้ากลุ่มที่สามนะครับอันนี้ก็ต้องรอการแถลงการจากท่านนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งนะครับเกี่ยวกับรายละเอียดเกี่ยวกับการลงทะเบียนสถานที่ลงทะเบียนเมื่อไหร่นะครับซึ่งอย่างน้อยก็ต้องรอการแถลงการอีกสองครั้งนะครับสำหรับสองกลุ่มที่เหลือนะครับทั้งหมดนี้คือข้อมูลข่าวสารที่นำเสนอกันในวันนี้นะครับถ้าดีมีประโยชน์ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนายแว่นด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ